โดนเลยเว้ย โดนเลยเว้ย โดนจนได้เว้ย อืม ตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้ว ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยครับทุกคน มันไปเลย สลามอะลัยกุม hari ini เราจะมาเล่นปลาช่อน ดูซิว่าจะมีตัวให้พากัดหรือเปล่านะครับ Hari ini kita nak mari cari ikan we dah. Ikan we dan ikan tume lah ikut yo lah boleh ikan popo dah. Okey beres. ติดตามชมไป ครู่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอามันขึ้นมาให้ได้นะครับตัวนี้ อาจจะใหญ่น่าดูนะ ทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน มันมีอาการแล้วนะทุกคน โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องหาที่เอาขึ้นง่ายๆก่อนนะ เผื่อแต่เดี๋ยวมันกัดนี่เป็นเรื่องเลย โอเคนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ขอให้ติดทีเถอะ หมายนี่แหละที่มันจะติด โอ้ มีอาการแทบทุกไม้เลยครับทุกคน กว่าจะมีอาการนี่โอ้โห เอาซนเหงื่อแตกเลย กัดแน่นะตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หนีไปก่อนก็แล้วกัน มาชมชะโดครับ ตัวนี้มีอาการเลยนะทุกคน ผมเล่นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แต่อาการเพิ่งมีวันนี้นะทุกคน เราก็จะย้ายไปฝั่งนู้นเหมือนกันนะ ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะ ถึงสี่โลหรือเปล่านะครับ เป็นซิ่วเอาเรื่องเลยครับทุกคน เปลี่ยนใช้เวนซี่แป๊บหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้มีประวัติหลายครั้งแล้ว ยังไม่เคยเสียประวัตินะครับ อันนี้ร้อยกว่านะ อันนี้มีแบรนด์ มียี่ห้อ ไอตัวเมื่อกี้ไม่มีแบรนด์ ไม่มียี่ห้อเลย สามไม้นะครับ ทดสอบดู เดี๋ยวมาลุ้นไม้ที่สามดูนะครับทุกคน อาจจะมีตัวนะ ตัวนี้ จากค่ายซาดิบ เขาเรียกกันว่านุยซิ่ว ปราบชะโด ปราบแน่ตัวนี้ เคยโดนมาแล้ว สี่ตัว ไม่พลาดสักตัวเลยครับ ไม่มีหลุด ไม่ใหญ่ทีนะ ประมาณ สามกิโลน่าจะได้ครับ ไม่ถึงสี่แล้วล่ะตัวนี้ โอเค ขึ้นมาดิ โดนแน่ถ้าอาการแบบนี้ อาการแบบนี้ไม่มีเหลือทุกคน ขออีกไม้หนึ่งดิ เวนซี่ โอเคทุกคน มารับชมชะโดกันต่อนะครับทุกคน แต่วันนี้ไม่ค่อยมีอาการเหมือนเมื่อวานนะ มีอาการเราก็จะตีอยู่นะครับทุกคน ตบเหยื่อแล้วตบเหยื่อแล้ว ตบเหยื่อแล้วนะทุกคน ใหญ่ด้วยนะ เมื่อวานดูไม่ใหญ่นะครับ ว้าว สุดเลย เสียงระเบิดอีกแล้วทุกคน นี่มันคือเสียงระเบิดชัดๆเลย แบบนี้ โดนเหยื่อไหมเมื่อกี้ ไม่นะ โอ้ โอ้ ใหญ่มากนะทุกคน ว้าว กี่โลวะเนี่ย โอ้ตกใจเลย ทำไมวันนี้ใหญ่วะ ในเมื่อวานเล็ก ไม่โดนอีกเหรอ เดี๋ยวเราจะลองหน่วยซิ่วลงไปนะ สั่นเลยครับทุกคน มือสั่นเลยนะ กัดตลอดแล้วครับตัวนี้ มา เจอหน่วยซิ่วสักหน่อย เราต้องพยายามเอาที่ขึ้นให้ได้นะ ที่ขึ้นแบบว่าง่ายๆหน่อย ถ้าขึ้นยากๆนี่เป็นเรื่องนะทุกคน เดี๋ยวถ้ามันกัดเอาขึ้นไม่ได้เป็นเรื่องราว โดนเลยเว้ย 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 โดนจนได้เว้ย อืม ตัว อืม ตัว อืม ตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้ว ตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยครับทุกคน มันไปเลย โอ้ ไม่ธรรมดาเลยครับตัวนี้ หืม ตัวนี้มีอยู่เจ็ดแปดนะ ขึ้นมา ขึ้นมามึง มึงอย่าติดนะเว้ย โอ้โห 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 ขึ้นมา โอ้ ดูหน้าหน่อยดิ เร็ว ไปเลย ว้า โอ้ เสียดายนะทุกคน ตัวเบ็ดไม่ได้ง่าอะไรนะแต่มันติดนิดเดียวนะว่า มันไม่ติดเต็มข้อนะทุกคน โอ้ จะกัดทีไรมันยากเลยนะ แต่มันหลุดเองเนี่ยโอ้โห ยังไงกันครับ ไปตีต่อก็ได้อะไป เผื่อเผื่อมันจะเอาอีกนะ คนยากแล้วล่ะอยู่นี้ มันไม่ทะลุแน่ๆเลย โอเคนะครับทุกคนทำชีวิตให้สดใสถึงแม้ปลาจะหลุดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวชีวิตก็จะดีขึ้นเองนะครับโอเค วันนี้ถือว่าหลุดนะครับทุกคน อาจจะมาพรุ่งนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ ไซส์นี้ เจอค่อนข้างยากหน่อยนะช่วงนี้ มันโคตรใหญ่เลยแหละ ประมาณ เจ็ดแปด น่าจะได้นะครับดึงเบรกแบบออกสุดๆเลย ขนาดปิดแน่นแล้วนะทุกคน โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นช่องทางในการ รับชมคลิปต่อๆไปสำหรับผมนะครับโอเค ยังไงก็ต้องขอบคุณที่ดูตลอด คลิปของผมนะครับโอเค วะอะลัยกุมุสสลามสวัสดี เอฟ ซี ไป